นะเว้ย ได้เก็บอีกแล้วจ้ะงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ ซ้ำสิกินเนาะ นี่ ขนาดแพทย์ตัดแบบว่า ตัดไปบางอย่างหลายรอบแล้วได้นี่ ก็แตกขึ้นมาใหม่คือเก่า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพามาอีกแล้วค่ะ พามาทะเลอีกแล้วเบิ้งเบิ้ง เห็นอะไรไหมคะ อันนี้ ดอกเพิ่นงามเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าดูดอกเขาสิเนี่ย สวยมากเลยเป็นดอกสีเหลือง เนี่ยงามหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยสุดยอดวิว วิวร้อยล้านอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พามาชมความงามเด้อจ้ะเด้อพามาเก็บคะน้าทะเลจ้ะ ดอกอันนี้ก็ยังคงความสวยงามเหมือนเดิมนะจ๊ะสวยงามแบบ มันก็บ่ได้ใหญ่โตมากมายแต่ว่ามันสวยมากค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิเก็บไปใส่แจกันไก่เพิ่นงามไว้จังซี่ดีกว่าเนาะจ้ะเนาะให้เพิ่นสวยงามให้คนที่เขาเจ้ามาย่างทะเลได้เบิ่งได้รับชมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะดอกคะน้าทะเลก็ยังอยู่คือเก่าเอ้ยบ่แม่นดอกกุหลาบทะเลจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ มาติดตามด้วยว่าเฮาสิมีคะน้าทะเลเก็บบ่เด้อจ้ะเด้อ จะแม่นงามโอ้ย อันนี้เขาเอิ้นหญ้านกเด้อจ้ะเด้อ ดอกหญ้านกจ้ะพี่น้องจ้ะ งามคักเบิ่งพุ่นน่ะ อุ้ยพุ่นน่ะ สวยงามที่สุดในโลกเลยค่ะ สวัสดีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเป็นไดจ้าได้ชมความงามของดอกไม้ทะเลเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคลื่นแห้งๆจ้ะมื้อนี้เบิ่ง คลื่นแรงมากแต่ว่า แดดดีอากาศดีสุดยอดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาทะเลนี่ยามใดสดชื่นแบบ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันลุ้นเด้อจ้ะว่าคะน้าเฮายังสิมีพอให้เฮาได้เล็มเก็บบ่เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สดชื่นแห้งจ้ะ ขออภัยในคลื่นแรงนะจ๊ะ ริมทะเล ต่างแดนพ่อแม่พี่น้องจ๋าจะแม่นงามเนาะจ้ะเนาะ คลื่นแห้งหน่อยนึงจ้ะกะ มันงามนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยงามไม่แพ้บ้านเราด้วยจ้ะเด้อคุณนะ พามาอีกแล้วพามาเก็บคะน้าทะเลอีกแล้วจ้า คะน้าทะเลขึ้นอยู่ริมทะเลด้วยจ้ะเด้อ ผักขะแยงทะเลแก่เบิดแล้วพี่น้องเขียวๆที่แนมเห็นอยู่เนี่ยต้นน้อยๆเนี่ย ขะแยงทะเลเด้อจ้ะเด้อ แก่เบิดแล้วจ้ะ แก่แล้วกินไม่ได้แล้วขมแล้ว คะน้าทะเลของเรา กับพ่อมีให้ได้เล่มอยู่จ้ะ ดอกแล้วเริ่มจะเป็นเม็ดแล้วจ้ะ ดอกมันร่วงหล่นหมดแล้วเนาะ เริ่มจะเป็นเม็ดแล้วแหละ อุ้ย อ่อนๆ เพียบเลยพี่น้องจ๋า พุ้นนะ ว้า อ่อนๆ เพียบเลยค่ะ เพียบ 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 ได้เก็บอีกคือเก่า ม่วนๆ ฟินๆ อีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว เกิดขึ้นมาเรื่อยแล้วจ้ะ ถ้าขยันมาเก็บเนี่ยมันได้กินตลอดนี่ล่ะ ตลอดหน้าแล้งเลยล่ะจ้ะ กอหนึ่งก็ได้เป็นผัด ต้มแจ่ว ลวกจิ้มได้เบิด <laughs> ได้ล่ะจ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ้ะ อีกยอดหนึ่ง เนี่ย กอหนึ่ง เห็นบ่ กอหนึ่ง กอหนึ่งมันก็ได้ผัดใหญ่เติบอยู่เด้อ งามหลายนะ เอ้ย ลม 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 ธรรมชาติแม่พี่น้องเนาะ ไป อีกสองกอ สดชื่นแฮงพ่อแม่พี่น้องจ้า สดชื่นแจ่มใสมากค่ะ นี่ก็เป็นผักบุ้งทะเลของเฮาเด้อจ้ะเด้อ ผักบุ้งทะเลจ้ะ มันแก่นเบิดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ค่อยงามแล้ว โอ้ เฮ้ย ว่าบ่งาม งามคัก หลาย นี่ โอ้โห สวยมากค่ะ เก็บหมด เก็บเลย ได้หมดถ้าสดชื่นเขาว่า นี่ เก็บคะน้าทะเล ผักขมทะเล ไอ้ผัก อันนี้ผักขม ผักขมทะเล ต้นนี้นี่ผัดเอิ้นผักบุ้ง ผักบุ้งทะเล เพิ่นมีชื่อของเพิ่นทุกอย่างเด้อจ้ะพ่อพี่น้อง แพทย์ทางเอิ้นข้างเคียงไปซื่อๆ เอิ้นข้างเคียงเฮา เอิ้นให้เฮาฟังง่ายๆ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเฮาเนาะ จ้ะ เขาเอิ้นว่าตั้งชื่อแล้วก็เก็บกินเลย <laughs> งามงาม ตัวนี้ก็แซ่บ โอ้ งามคักพี่น้องจ๋า ก็คือผักหมบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ หลายคัก งามคัก ห้อยฝรั่งเก็บคือกัน ฝรั่งที่เพิ่นมาแคมปิ้งอะล่ะจ้ะ เพิ่นก็เก็บกินคือกัน เพิ่นได้ปลามา เพิ่นก็มาเก็บผักไปใส่เนาะ สวยงาม กรอบกรอบ คลื่นแรงมาก คนมีเรือเขาเจ้าก็ล่องเรือ เห็นบ่พุ้นนะ เรือก็ล่องเรือกัน เดี๋ยว ขออนุญาตไปเบิ่งคะน้าต้นหนึ่งอยู่นะ มีต้นหนึ่งแถวนี้ เบิ่งว่าเพิ่นใหญ่ขนาดใดแล้ว นี่จ้ะ นี่ <laughs> ปีหน้าแล้วก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้า พยายามหมุนกล้องช้าๆเด้อพี่น้อง พี่น้องว่ามาดามติดตามทุกคลิปเลย แต่ว่าแพนกล้องช้าๆเนี่ย ขอโทษขออภัยจ้ะ โอ้ เสียงคลื่นไหม น่ะ คลื่น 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 น่ะ ผักขะแยง อุ้ย ยังอ่อนๆอยู่ตัวนี่ นี่ไหม แต่ก็เริ่มแก่แล้วล่ะ ก็บ่ยังอ่อนๆดอก แก่แล้วพี่น้อง แต่คันซ้ำสิกินก็กินได้เนาะ งาม เอาจักหน่อย รสชาติคือแตงกวานี่ล่ะจ้ะ <laughs> มันเป็นกลิ่นหอมนิดๆเนาะ ผักตัวนี้ แก่คักแล้ว อุ้ย ลมคักลมแน่แท้จ้ะ ลมคักลมแน่แท้ อุ้ย งามคักพ่อพี่น้องเอ้ย เนี่ย อุ้ย งามงามงาม เพีย แตกพุ้นน่ะ เบิ่งใบแล้ว โอ้ย โอ้ย นี่ ใหญ่กว่าแขน ใหญ่กว่าพุ้นน่ะ ใบใหญ่ยักษ์คัก นี่นะ เว้ย ได้เก็บอีกแล้วจ้ะ งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ ซ้ำสิกินเนาะ นี่ ขนาดแพทย์ตัดแบบว่า ตัดไปบางอย่างหลายรอบแล้วเด้นี่ ก็แตกขึ้นมาใหม่คือเก่า นี่จ้า ขอโทษขออภัยในความลมเด้อจ้ะเด้อ ลมปานใดก็บ่สู้ความฟินดอกเนาะ ฟินคือเก่า <laughs> สุดยอดอีหลีเลย ยอดใหญ่ใหญ่พุ้นน่ะ ที่เฮาจ่งไว้เห็นบ่ แล้วใหญ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย เพีย พุ้นน่ะ ใบบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ เอ้ย สุดยอดอีหลีเลย เนี่ย บ่มีทางขมเด้อพี่น้อง นี่ซุมนี่ เนี่ย เอาไปกินเลยไม่ขม ใบเพิ่นแบบนี้ไม่ขมเลยจ้า อ่อน อันกรอบแซ่บดีเป็นตาหน่ายเลย แต่ว่าคันติดดอกติดยอดน่ะจะขมแน่หน่อยนึง คันได้ยอดไปนำน่ะขม ใบเพิ่นนี่บ่ขม กรอบแซ่บเป็นตาหน่ายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอดความแซ่บ นี่ อุ้ย ฟินคัก มายามใดก็ได้เก็บยามนั้น เห็นบ่ เนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ลมก็แฮง กอหนึ่ง เย้มาเบิ่งกอพี่ นี่ดอกเพิ่น ดอกเพิ่นหล่นเบิดแล้วจ้ะ ดอกเขาหล่นหมดแล้ว ดอกเขาหล่นหมดแล้วจ้า ดอกเขาหล่นหมดแล้วจ้า งามสุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งติล่ะ เอ้ย จะแม่นเจ้างาม เดี๋ยว <laughs> งามคักงามแน่พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งใบลาวติล่ะพี่น้องจ๋า ใบลาวใหญ่งามสุดยอดเลยเนาะ ใบเพิ่น ต้นคะน้าทะเลเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่หมาก เป็นหมากแล้วพ่อแม่พี่น้อง เออ <laughs> แก่แล้ว จนเป็นหมากแล้ว อันนี้เขาเอิ้นหมาก อันหมากผักขะแยงฝรั่ง ผักขะแยงทะเลเด้อจ้ะเด้อ นี่หมากเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วเป็นดอกจนแล้วเป็นหมากแล้ว งามเนาะ เป็นดอกไม้ประดับได้เลยจ้ะ แนมมานี่แบบสวยงาม เป็นไม้ประดับได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิ สวยงามจริงๆ มากเลยแม่ ก็แซ่บค่ะ เดี๋ยวงามเนาะ งามงาม สวยงามมากค่ะ โอ้โห สวยจริงๆ เธอเอ้ย เขียวขจีสุดยอดความงามเลยคุณ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง สวยจริงๆ เลยค่ะ สวยสวยพ่อแม่พี่น้อง นี่ เนี่ย เห็นบ่ ต้นเพิ่นเป็นแนวนี้จ้ะ ต้นเพิ่นนี่ เวลาเพิ่นออกดอกมา บ่น่าเชื่อนะคะ ลาวจะสวยงามได้ขนาดนี้เนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ เธอช่างสวยเหลือเกิน งามหลายพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วกำลังจะออกดอกเบิ่ง เนี่ยแหละ มันเป็นอีหยังที่น่าหลงใหลให้เฮาอยากมานะแม่ ดอกกุหลาบทะเลก็ยังงามเลย สวยมากเลยค่ะ เนี่ยเบิ่งติล่ะพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ เป็นดอกเขาเอิ้นดอกไม้ทะเล แต่ว่าดอกหยังบ่ฮู้จ้ะ แต่ว่าเธอสวยเหลือเกินนะคะ เธองามหลาย นกขุมทะเลไม่เอาจ้ะ นี่แก่หมดแล้วนี่ ออกดอกหมดแล้ว ชายมาตกปลาด้วยจ้ะ สาดนิดๆ บ่เป็นหยังจ้ะ มาตกปลาเอาหมามาเพาะ ขออภัยในความลมแรงนะจ๊ะ ทำไมเบิ่งคะน้าทะเลเฮาใหญ่ คะน้าทะเลจ้า ขออภัยจริงๆ นะคะ ในความที่ลมแรง คลื่นมันแฮง มื้อนี้ลมก็เลยแฮง คลื่นแรงลมแรงนะคะ แต่ว่างามสุดยอดเลย อยากเบิ่งความงามอดเอา นี่แหละพี่น้อง สวยมากเลยเนาะ ขะแยงทะเลจ้ะ แต่แนวงามๆ ใกล้สิฮอดหม่องหั้นแล้ว ใกล้จะถึงตรงคะน้าที่เพิ่นขุดไปแล้ว <laughs> ที่ว่าเที่ยวก่อนเฮามาแล้ว เพิ่นป่งขึ้นมาใหม่ มาเบิ่งนำกันพี่น้องจ๋า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ เด็กน้อง เห็นบ่ ตาฮักหลาย ใหญ่ขึ้นมาคือเก่า โอ้ย แตกขึ้น โอ้ย พอได้เก็บอีกต่างหาก เก็บได้เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าฮากลาวอยู่ทางใต้ ลาวก็สิขึ้นมาใหม่คือเก่า ปีหน้าลาวก็สิขึ้นมาใหม่ อยู่นี่มันสามกอพุ้นน่ะ ฮากเพิ่นก็สิอยู่คือเก่าเนาะ เลิศคักค่ะ เลิศ เลิศ เลิศมากเนาะ แต่ว่ามาช่วงนี้ลมบ่ค่อยแฮงปานใด ช่วงนี้เนาะ ตรงนี้ก็ยังอยู่จ้ะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ความสวยงาม แบ่งปันกันชมเนาะจ้ะเนาะ มันงาม มันอย่างนี้ มันเป็นตามาย่างอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า ความงามของเพิ่นน่ะนะ เดี๋ยวเบิ่งดอกไม้ดอกนั่นดอกนี่ นี่ งามบ่เนี่ย เห็นบ่ งามงาม มีความสุขที่สุด มีความสุขอีหลีจ้ะ เป่าใหญ่เด้อเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง คะน้าทะเลเฮา มันก็มีหลายต้นอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย คันลาวใหญ่ขึ้นมานี่เนาะ คันลาวใหญ่เนี่ย โอ้ย สุดยอด กอนี่มันยักษ์ใหญ่อีหลี อลังการอีหลี พู้นน่ะ อุ้ย ดอกกุหลาบทะเลก็งามคัก อุ้ย พี่นะ เดี๋ยวดอกเพิ่นมาปานนี้ เดี๋ยวเม็ดเพิ่นก็หล่นเนาะจ้ะเนาะ โชคดีหลาย ใบลาวน่ะใหญ่ใหญ่พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามคัก มายามใดข้อยก็ต้องมาเบิ่งเจ้าแหละ เนี่ย ได้เก็บพร้อมบ่ได้เบิ่งอย่างเดียว เก็บนำ มีพอให้ได้เก็บอยู่เด้ เนาะ น่ะ ซ้ำสิกินเนี่ยเฮ้ย บ่ได้ซื้อละผักข่อยนั้น ข่อยบ่ซื้อผักกินจักเทื่อพ่อพี่น้อง เชื่อบ่ งามพี่นะ เนี่ย กอหนึ่งกอหนึ่งมันก็เลิศคักแค่ใดเบิ่งใบแล้วอุ้ย อลังการงานสร้างคักกอบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ กอนี้ก็เลิศหรูอลังการมากจ้า อยู่หม่องนี้มีสองกอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่ใบเล่านั่น งามสุดยอดพุ่นน่ะอีกกอหนึ่งอยู่ทางในพุ่นน่ะ นี่กอหนึ่งเพิ่นอยู่ทางในเอาไว้หั่นละเอาไว้ให้เราใหญ่ เสียดายเพิ่นบ่มีเม็ด มันบ่แตก มันบ่มียอดแบบ ยอดอันนั้นให้เม็ดออกไหมพี่น้องจ๋า แต่ว่าเดี๋ยวเม็ดต้นอื่นๆก็ คือสิ ผิวมาอยู่ดอกเดี๋ยวเพิ่นขึ้นเองตามธรรมชาติเพิ่นนั่นล่ะเนาะ แบ่งปันความสุข แบ่งปันความสวยงาม นี่อีกจ้าหมองนี้แล้วมาเกิดตำๆคนกับสิย่างเหยียบเนาะเขาเจ้ามาย่างเล่นกับคนกับหมา ถ้ามาอยู่ทั้งเทิงสีมันก็โอเคอยู่ แล้วก็ใหญ่ได้เนาะ นี่ เอ้ย นี่พอได้เล่มเก็บมันบ่พี่น้อง มายามใดก็ได้เก็บยามนั่นล่ะจ้ะ ริมนี่ลมบ่ค่อยแห้งปานใดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อุ้ย มาดามเรามาย่างสวยนำธรรมชาติเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ <laughs> เป็นจังได อุ้ย มีความสุข อยู่จังสี่แล้ววันยังวันหยุดก็บ่ได้ว่าสิ เข้าเมืองเข้าเมืองนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เข้าแต่ป่าลงแต่ทะเล อยู่กับธรรมชาติมัน มีความสุข อย่างที่บอกไม่ถูก มันสดชื่นแจ่มใสมันแบบ ฟินนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดเลย ต้นนี้เป็นไงมั่งจ๊ะ เออมียอดให้ได้เก็บอยู่ยอดหนึงพ่อแม่พี่น้องนี่ ใบแล้วอีกสี่ใบแล้วก็นี่ อันนี้เป็นกระเทียมโทนเด้อจ้ะเด้อนี่ ดอกกระเทียมโทนเริ่มแก่แล้ว ดอกกระเทียมโทนก็สีงามงามเด้อ คุณนะ สาบลาบอยู่ <laughs> เบิ่งไกลๆบ่เห็นให้เบิ่งไกลๆนี่ พ่อแม่พี่น้องดอกกระเทียมโทนจ้ะ นี่ก็เป็นหม่องที่แพทมาเก็บ ดอกคะน้าทะเลเนาะจ้ะเนาะ งามหลาย ตรงนี้หลบมุมดีคักพุ้นนะ ผีเสื้อพี่น้อง ผีเสื้อ หมากอันนี้เริ่มเป็นหมากแล้ว ดอกกุหลาบทะเลนี่เริ่มเป็นหมากแล้วจ้ะ นี่ จักหน่อยหมากแล้วก็สุกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง หมากก็สวย ดอกก็สวย อุ้ย ดอกแคฝรั่งพุ้นนะ พี่น้อง เต็มต้นอยู่พุ้นนะ พุ้นนะ ดอกแคฝรั่งหนึ่งต้นสองต้นพุ้นนะ ว้าย ป๊าด หกอุกทุก เขาไปเอาบ่ได้แล้ว เพีย เบิ่ง งามบ่จ้ะ งามเนาะ จักว่าเป็นผักหยัง น่าจะเป็นผักที่กินได้ แต่เราไม่รู้จักเฉยๆ งามหลาย อุ้ย สะออนดอก ดอกแคฝรั่งคักพุ้นนะ ปัด คือไปอยู่สูงแท้ งามหลายพ่อแม่พี่น้อง มึงทีละ ชมความงามนำมาดามเด้อ ใส่ละคะน้าทะเลเฮา คะน้าทะเลจุดเนี้ยของเรามันสวยมากเลยนะ มันเขียว เขียวสวย นี่จ้า มีใบอ่อนๆ ให้เราเก็บไหม ดูใบเธอสิ ไม้เนี่ยใหญ่ใหญ่ เขียวอุ่มลุ่มงามคักพุ้นนะ โอ้ย นี่อ่อนๆ มีให้เก็บอยู่จ้ะ โอ้ย นั่น มีอยู่งาหนึ่ง แต่ว่าสิแตกมาอีกหลายอยู่นะ เห็นบ่ งามสุดยอดอีหลี นี่จะแม่นเจ้างาม ไม่ได้มีแค่นี้นะจ๊ะ อันนี้มีแค่นี้นะจ๊ะ เย้ พูดนะ อี งามคัก พี่ คะน้าทะเลยักษ์ใหญ่ของเราจังสวยงามเหลือเกิน หม่องนี้ที่เพิ่นขุดไปเนี่ยเพิ่นสิปงขึ้นมา ปงมาอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่ ฮอยเขาเจ้าขุดไป เห็นบ่ แล้วก็ปงขึ้นมาคือเก่าเนี่ย ปงจ้ะ ปง <laughs> ขึ้นมาอีกแล้ว จ้ะ คะน้าเฮา พี คะน้ายักษ์ใหญ่ของเรา มาเที่ยวก่อนได้เก็บหลายอยู่ เที่ยวนี้บ่ค่อยได้เก็บหลาย แต่ก็มีให้ได้เก็บอยู่ เขาเริ่มเหี่ยวเริ่มอ่อนไปแล้ว เนาะ แก่ เที่ยวก่อนเราได้ฝนคักเด้ นี่ก็มีอยู่นี่ พอให้ได้เก็บอยู่ คือเก่าหั่นล่ะ จะมันเขียวอัวหลัวงาม พู้นนะ เฮ้ย อ่อนๆ พู้นนะ เอาไปหนึ่งกัน นี่ ส่ำนี้ก็พอกินแล้วเนาะ แค่นี้ก็พอกินแล้วจ้า เป็นทางนั้นอีก บ่ได้เบิดแค่นี้ มีทางนี้อีก พี่จ้า พ่อแม่พี่น้อง ดงคะน้าของเรา ยังอยู่เหมือนเดิมจ้า ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ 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 เก็บจักหน่อยเนี่ย เก็บไป นี่ เพีย เฮ้ย งาม ใบเราอลังการเนาะ โอ้ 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 ไปทางใด ไปทางใด ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ กล้อง จักเราสิไปทางใด อยู่ทางนี้ บ่ต้องไปไส อ่อนๆ พี่ ขึ้นมาใหม่เรื่อย เห็นบ่ ขึ้นมาเรื่อย ขึ้นมาให้เฮาได้เก็บเรื่อยค่ะ ยอดนี่ก็สิเอาเด้อนี่ เอาบ่นี่ อ่อนๆ อยู่เนาะ เอาโลดละ นี่ บ่ได้แก่เด้อนี่ อ่อน สุดยอด ไปพาไปเบิ่ง มีอีกอันสุดท้าย กอสุดท้ายเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัยกล้องเด้อจ้ะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย ผักเต็มกะต่าคือเก่า หน้าทะเลบ่กี่กอค่ะ เก็บม่วนเก็บฟินคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ม่วนหมานคือเก่า บรรยากาศก็ฟิน มันสุดยอดแล้ว สุดยอดอีหลี กอสุดท้ายของเพิ่น นี่จ้ะ เก็บแล้วแน่ แล้วสิได้แตกเนาะ นี่ แล้วสิได้ใหญ่ปีหน้า พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ สุดยอดเลย ได้หลายคือเก่า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ไปด้วยบรรยากาศที่สวยงามเลยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ สวยงามที่สุดในโลกเลย แล้วก็อยู่หม่องนี้มันลมบ่ค่อยแฮง ลมบ่ค่อยตีคักปานใดจ้ะ คุณนะ อุ้ย เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ อย่าลืมกดติดตาม MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจเด้อจ้ะเด้อ ชื่อเดียวกันจ้ะ เพิ่มแค่คำว่าแฟนเพจนะจ๊ะเนาะ คุณนะ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM ก็ Enjoy Lifestyle in Denmark นะจ๊ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เฮงๆ รวยๆ เด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง วิวร้อยล้านอีหลีเนาะ ผักในกะต่าก็งามเช่นกัน